สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความสั้นๆมาฝากกันนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีเป็นอย่างไร วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีจะถูกพบโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องยัดเยียดตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของใคร ไม่ฝืนดึงเขาเข้ามาทางที่เขาไม่อยากมา รักที่เริ่มต้นด้วยความพยายามมากมาย มักอยู่ได้ไม่นานนัก วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีจะทำลายประตูโลกส่วนตัวลงได้อย่างง่ายดาย เชื่อเถอะว่าหากใครสักคนอยากให้เราเข้าไป เขาจะเป็นคนยื่นกุญแจมาให้เราเอง วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนหน้าตาดี โลกไม่ได้สร้างคนสวยหล่อมาเพื่อให้เห็นอกเห็นใจคนอื่น โลกไม่ได้สร้างคนที่อ่อนโยนต่อคนอื่นให้สวยหล่อเสมอไป วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีจะเปลี่ยนการแตกหักเป็นการปรับตัว ทะเลาะแล้วแยกทางเป็นเรื่องง่ายมาก ในสมัยนี้ทุกอย่างดูฉาบฉวยไปหมด จะมีสักกี่คนที่เต็มใจปรับแก้ตัวเองเพื่ออยู่กับคนเดิมๆ วันหนึ่งเราจะรู้ว่าความรักที่ดีคือการร่วมทุกข์สุข วันที่สุขเราจับมือกันได้ วันที่ทุกข์เราต้องจับมือกันให้แน่นยิ่งกว่าเดิม สิ่งพิเศษที่เรียกว่าความรักเยียวยาทุกอย่างได้เสมอ หากวันหนึ่งคุณได้พบคนที่รักคุณ โดยที่เขาไม่ต้องพยายามฝืนอะไร คนที่เขาเต็มใจเข้ามาเรียนรู้โลกส่วนตัวของคุณ ต่อให้เขาหน้าตาไม่ดี ไม่สวย ไม่หล่อ ไม่ดึงดูดอะไร แต่เขาอยู่กับคุณเสมอ แม้ในวันที่ต้องมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจ เขาคนนั้นจะทำให้ทุกๆช่วงเวลาของคุณนั้นสวยงามเสมอ ขอให้ทุกคนพบเจอกับรักดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ